ครับในแคว้นล้านนาโบราณนั้นมันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับอืม นับตั้งแต่สุโขทัยเนี่ยไปถึงปู๊นนะครับสิบสองปันนาเมืองจีนเมื่อไหร่แม่ มีหลายเผ่าพันธุ์นะครับที่เปิ้นอาศัยอยู่ในแคว้นนี้นะครับอย่างเช่นไตยวนไตลัวะไตลื้อไตเขินไตยองนะครับ หมู่นี้เปิ้นใจภาษาเขียนเดียวกันนะครับ ก็คืออักขระล้านนานะครับมาแต่สำเนียงการอู้มันก็อาจจะผิดเพี้ยนกันไปนิดๆนะฟังกันรู้เรื่องอยู่นะครับ ทีนี้มันก็ยังว่านะครับมันถ้าอ่านผ่านมาอยู่สิบรุ่นสาวรุ่นสิบเจนสาวเจนนะเห็นไหมมาเดียวเนี่ยมันถึงปลายๆแล้วมันโหก็ไปหมดแล้วนะครับเห็นไหมอ่า อันภาษาล้านนานะอืมเปิ้นก็ถ่ายทอดมาตามสายตามเผ่าพันธุ์ของเปิ้นนะครับ บัดเดี๋ยวนี้มันเฮามาพอนะครับอืมส่วนใหญ่แล้วมันก็ยังเขียนเหมือนเหมือนกันอยู่นะครับอืม แต่บางกำนะครับมันเขียนแตกต่างกันไปนะครับอ่า เขาก็จะไปฟัง ว่านะครับทึกทักด้วยว่าว่าว่าอ่านกำนั้นผิดกำนั้นถูกนะครับอืม เขามาวิเคราะห์กันตามหลักภาษาล้านนากันไปเลยนะครับ หรือนะครับอาจจะมี กำที่อันคนเฒ่ามันเขียนทิ้งไว้นะครับเมื่อสองร้อยสามร้อยปีเมื่อก่อนนะครับอืม เพื่อนก็เอามาเอียงมาเตะกันได้นะครับมาเฮาว่ากันไปนะครับ ครับวันนี้มันจะมาถึงคำว่า เป๊กเล็กนะครับ <laughs> เป๊กเล็ก อ่าเป๊กเล็กแปลอย่างกับหัวท่านไปไปพอก่อนแล้วกันนะครับอ่าไปนึกเอาว่าล่ะเป๊กเล็กเป๊กเล็กเป๊กเล็กนะครับเป๊กเล็กมันเสียงจัตวาตะกู้นะครับเป๊กเล็กนะครับเป๊กเล็ก มันก็ใช้สระเดียวกันนะครับท่านจะใช้ไม้เก๋อ่าไม้เก๋นะครับมาเป๊กนะครับอ่าไม้เก๋ก็ไม่ไม้เก๋นะครับมา มันก็อันสระเดียวกันนั้นนะครับมาเป๊กเล็กนี่นะครับมา ท่านจะจะเริ่มต้นจากไม้เก๋หรือไม้เก๋นะครับอ่าเอามาเอาไม้เก๋ก่อนนะครับไม้เก๋ก่อนนะครับเป๊กเล็กนะครับมา เป๊กนะครับเป๊กอ่าเป๊กมันอ่าเสียงจัตวานะครับมันจะต้องใช้ตัวปะนะครับเห็นไหมปะอ่าใช้ตัวปะนะครับเป๊กนะครับ สะกดด้วยตัวกะนะครับมาสะกดด้วยตัวกะ อันนี้มันเปก <laughs> เสียงเอกเห็นไหม เปกแล้วกันเปกนะครับมาถ้าจะฮื้อเป็นเป๊กแล้วครับมันเสียงจัตวาก็บ่ยากนะก็ใส่ไม่ซัดเข้าไปนะเป๊กเลย <laughs> ได้เลยเห็นไหม อ่า เป๊กนะครับเป๊กอ่าได้แล้วได้เป๊กแล้วนะครับเป๊กอ่าได้แล้วเล็กแล้วเล็กอันเดียวกันนั่นน่ะเล็กมันต้องใช้ตัวละนะครับเห็นไหม ไม่เก๋นะตัวละนะตัวละอ่า อ่าใส่ ใส่ไม่ตัวกะเข้าไปอ่ะอันนี้ใส่ตัวกะ เปิ้นบอกว่ามัน <coughs> โทษที ถ้าสกใส่ตัวกะเนี่ยมันเอาไปไว้ตั้งลุ่มเนี่ยมันมันอ่ามันหลายชั้นนะครับมันจะเปลือง มันจะล้นมันทัดนะครับ ในโบราณนะ พื้นที่ในปับสาใบลานมันมีน้อยนะปกไว้อนุโลมไว้ตั้งหลังเนี่ยครับอ่าความจริงไม้มันอยู่ตรงหน้าตัวสะกดมันต้องอยู่ตั้งลุ่มนะเห็นไหมอ่า อันนี้เป็นกรรมข้ออนุโลมนะครับไว้ฮือเอาตกกะนี่มาสะกดไว้ตั้งหลังนี่นะครับอ่าแม่มันเหล็กนะครับมันมันเหล็กเสียงออกว่าเหล็กนะไงแม่ เฮ้ยมันเป็นเหล็กได้แล้วก็ใส่ไม่ซัดเข้าไปครับเหล็กนะได้เลยไหม ได้นะเป๊กเหล็ก <laughs> ได้แล้วนะเป๊กเหล็ก <laughs> อันนี้ได้แล้วตัวแรกไม่ไม่เก๋นะเขาเริ่มมาเขามาสะกดจากไม่เก๋นะแม่ได้แล้วเป๊กเล็กนะครับได้เป๊กเล็กแล้วนะครับ อันตัวที่สองแล้ว อันตัวที่สองใจอัน อ่า ใจอัน ใจไม่เก๋นะครับอ่าใจไม่เก๋สะกดนะฮะอ่าใจไม่เก๋สะกดก็ ใส่ตัวป้าเข้าไปแล้วครับมา เป๊ะนะครับเป๊ะ <laughs> เป๊ะแล้วนะครับเป๊ะ อันอ่า เอาสะกดด้วยตัวกะอ่าเอาเป๊กแล้วนะครับเป๊กแล้วเห็นไหมเป๊กแล้วเห็นไหม อันนี้เป๊กแล้วนะครับอืม เป๊กแล้วนะครับอ่าเป๊กอ่า อันเล็กแล้วครับเล็กแล้วครับ อ่าเล็กอ่าอันนี้ได้แล้วนะครับเป๊กนะครับเป๊กอ่า มันเป๊ะกับเป๊กนะครับเป๊กนะครับอ่าเล็กแล้วครับอ่าเล็กอ่า อ่าใจตัวละนะครับมา สะกดด้วยตัวกะอ่าเห็นไหมไม่เก๋เห็นไหมอ่าได้แล้วมั้ยเล็กเห็นไหมได้เล็กแล้วเห็นไหมได้เล็กอ่ะ เปิ้ล ก็ก็ได้แล้วนะครับเป๊กเล็กนะครับสองกำเห็นไหมอันอันจากไม่เก๋เห็นไหม อ่าเอาไปหานกำโบราณนะบนเขียนว่าอย่างอี้นะครับ ตัวเล็กเนี่ยนะครับเล็กเนี่ย ความจริงมันเล็กอย่างอี้แล้วนะครับเปิ้นบอกว่าเอ๊ะ มันยาวไปหน่อยนะครับ มันยาวหน่อยเปิ้นจะเอาไม้ซัดเขียนแตนอย่างอี้นะครับเห็นไหมเปิ้นลบตัวกะเอาไปนะครับเอาเอาไม้ซัดนี่มาแตนตัวกะนะครับ ท่านจะเห็นนะฮะเคยเห็นเล็กกำเล็กเขียนโบราณเปิ้นเขียนอย่างอี้นะครับอ่ามันมาจากไม้เกะนะครับ มันมาจากไม้เกะนะครับเล็กนะครับเปิ้นใจไม้ซัดแตนอยู่ข้างบนพุ่นฮะแตนตุกกะนะครับอ่าไม้ไม้กักนะครับไม้กักนะโทษทีไม้กักไม้ซัดนี่ทำหน้าที่เป็นไม้กักนะครับแตนตุกกะอยู่ตั้ง ดูที่ผมลบออกไว้นั่นนะอันเปิ้นจะเขียนเต้าอี้นะครับก็เปิ้นอ่านว่าเล็กนะครับเห็นไหมอันเป็กเนี่ยมันก็เหมือนกันนะครับเป็กนะ ท่านจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับเป็กนะครับหรือมันมัน จะ ใส่ไม้ซัดแตนอย่างนี้มันก็เป็กนะเห็นไหมอ่านเป็กเล็ก <laughs> อ่านว่าเป็กเล็กเนี่ยอันนี้มันเป็นคำ อ่าอันเป็นลูกเล่นของโบราณมันเขียนอย่างนี้นะมาก็เขียนได้อีกสองแบบนะอันหน้าก็บ่ มันก็เขียนตามสะกดไปทั่วไปนะครับ เป๊กเหล็ก หันก่อ อ่า อันตั๋วหลังนี่มันมาจากไม้เก๋นะครับ มา ถ้าสะกดด้วยตั๋วกะมันก็เป๊กเล็กนะครับ เป๊กเล็กนะฮะ แต่เปิ้นนะครับ เปิ้นเอา เอาตั๋วกะนะมันไปเป๋นไม้ ไม้ซัดเหีย <laughs> ไม้ซัดเหีย ไม้ซัดนะคือไม้กักแตนตั๋วกะ หันก่อ อ่า ก็ ก็อ่านว่าเป๊กเหล็ก หันก่อ ก็แย่ หันก่อ อ่า ก็ท่านก็โปรดเข้าใจ๋ไว้เต๊อะนะ ก๋านเขียนไอ้เป๊กเหล็กนั่นน่ะ ท่านจะใจ๊ไม้เก๊ะหรือไม้เก๋ ก็ ก็เขียนได้หลายๆ แบบนะครับ ก็เอาไปพิจารณากั๋นนะครับ อืม ครับ มันก็บ่ยุ่งยากนะครับ มันจะยุ่งยากต๋อนตี้ว่าเฮาไปขยายความคนอื่นได้ฮู้ได้หันตวยนี่มันยากต๋อนนี้นะครับ มา อันเฮาจะต้องใจ๊ภาษาอื่นๆ แล้วก็มาเทียบเคียง อ่า ตี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนั่นนะครับ ภาษาตี้มันใก้เคียงภาษาล้านนาของเฮาหน่อยก็คือภาษาไตนะ ภาษาไทยอะ เพราะว่ามันเกิดมาจากตี้เดียวกั๋นนะครับ มา ก็คือป้อขุนรามคำแหงเนี่ยนะครับ มา อันผมเองผมได้ใจ๊หลักก๋านของสภาวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อป๋ายปี๋สองแปดนะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่าอย่างอี้นะครับ ก๋านตี้จะเอาภาษาไทยน่ะมาสะกดเขียนหรือปริวรรตนั่นน่ะ ภาษา หื้อเป๋นภาษาล้านนานั่นน่ะ ก็กระทำได้อยู่สามแบบหรือสามรูปแบบนะครับ อันแบบตี้นึ่งนั้นเปิ้นจะเอาไว้เขียน อ่า เขียนใน อ่า บันทึกนะครับ อ่า หลักศิลาจารึก หรือเอกสารสำคัญสำคัญในโบราณนะครับ อ่า มันเปิ้นจะเอาอักษรไทยน่ะ มาปรับเทียบหื้อเป๋นอักขระล้านนานะครับ อืม เปิ้นจะอ่าน เปิ้นจะเอามาทุกอักขระ ทุกไม้ ทุก อ่า เครื่องหมายนะครับ แม้กระทั่งไม้ก๋ง ไม้กังไหล ไม้หยังสะปะสะเปด เปิ้นเอามาหมดนะครับ อ่า มันยุ่งยากนะครับ เฮาบ่เอาเถิงขนาดนั้นนะครับ เฮาบ่ได้ใจ๊นะครับ ไอ้หลักศิลาจารึกอะหยังหมู่นั้นน่ะ อ่า เฮาเอามาใจ๊เอาแค่แบบสองก็ปอนะครับ อ่า แบบตี้สองนี่เปิ้นว่าอย่างอี้นะครับ หื้อยืมเอาอักษรไทยเนี่ยมาปรับเทียบหื้อเป๋นอักขระล้านนาตังบนปู๊นนะครับ แล้วก็ประกอบกำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกั๋นไปนะครับ บางครั้งไม้หรือสระมันบ่ตรงบ่ตัดกั๋นก็สามารถบูรณะกำศัพท์ได้นะครับ หื้อหน้าต๋ามันออกแบบไทยๆ นะครับ แต่เวลาอ่านท่านจะต้องนึกถึงว่าอัน อันภาษาเหล่านั้นเป๋น อ่า อักขระล้านนานะครับ ท่านจะต้องเป๋นคนตี้เฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ มันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ อ่า อย่างเช่นอย่างอี้หันก่อ อัน อันนี้เปิ้นหัน อ่า ท่านเห็นว่าเป๋นไม้เก๋ สระเอนะครับ แต่เวลาอ่าน อ่านในแบบตี้สองนั้น ท่านต้องนึกว่าอันนี้มันเป๋นไม้เก๋นะครับ <laughs> อย่างเงี้ยนะ คนทั่วไปมันอ่านมันก็อย่างว่ามันตี้บ่ได้เฮียนฮู้ภาษาล้านนา มันก็อ่านไปแบบไทย มันก็อย่างว่ามันก็จะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ เพราะว่ามัน อันนี้มันเป๋นภาษาตี้มันเทียบมาแล้วครับ เทียบตามตัวอักษรนะมันก็เลยเป็นอย่างนั้นนะครับอ่าอ่านแบบที่สามนั่นแหละคนทั่วไปต้องไปอ่านแบบที่สามหมดนะเดี๋ยวเขาก็อุ้มกำฮะอู้ถึงแบบที่สองก่อนนะครับ เอาสระเอนะมาเทียบเป็นไม้เก๋นะฮะตัวปะนะครับตัวปะหางยาวนี่ก็ตัวปอปานะครับมา อันตัวกะไอ้มาก็กอไก่นะครับอันไม้สั้นนี่มัน ทำหน้าที่เป็นไม้แต่คู่นะครับมาในนี่เขาก็ใส่เลขแปดทั้งหมดเนี่ย อ่านว่าเป็กนะครับไม่ใช่เปกนะครับมาในไทยมันอ่านว่าเปกเห็นไหม อ่านมันต้องอ่านว่าเป็กนะครับมาตัวปะนะตัวกะไม่เก๋นะไม่สั้นนะอ่านว่าเป็กนะครับอ่าอันตัวหลังอ่าอันตัวหลังไม่เก๋นะครับตัวละนะครับอ่าห่อรอเห็นไหม ตัวกะนะครับมาเนี่ยเห็นไหม อันไม้ซัดก็คือไม้แต่คู่นะครับอ่าไม้แต่คู่เห็นไหมอ่า ไม่ใช่ว่าเหล็กนะครับ <laughs> เปกเหล็กนะครับ ป้อนมันจะอ่านไม่อ่านมันไม่เก๋ตัวละนะครับไม่กะนะไม่ซัดนะอ่านว่าเป็กเล็กนะครับมาต้องอ่านอย่างนี้นะครับเป็กเล็กเสียงจัตวานะครับ มันตามเสียงไตยวนจังใหม่นะเป็กเล็กมันยาวหน่อยนะครับมาถ้าเป็นไตลือตังลำปางตังลำพะเยาแป้น่านมันก็เป็กเล็ก เป๊กเล็กมันมันจะขึ้นไปทางเสียงตีบนเสียงจัตวาเหมือนกันนะครับ มันจะขึ้นไปม้วนขึ้นเสียงขึ้นไปเสียงตีบนเป๊กเล็กเป๊กเล็กอ่ามันเป๊กเป๊กเหมือนกันนะเป๊กเล็กเป๊กเล็กเป๊กเล็ก <laughs> มันไปอย่างนั้นนะครับอันตัวที่สองแล้วไม่เก๋สระเอนะครับตัวปะ อ่าไม่อันอัน ไม้ซัดเนี่ยไม้ซัดนี่มันแตนตัวกะเนี่ยเนี่ยมันคนภาษาตัวกะมันก็ มันแตนตัวกะนะครับมาเมื่อมันแตนตัวกะแล้วเขาใส่ตัวกอไก่นะครับมาเทียบเป็นตัวกอไก่อะ ไม้อัน อ่า ไม้กะนะก็สระอ่าสระอะเนี่ยเห็นไหม อ่าเห็นไหม ไม้ซัดนะหมอต้องมาตัวอะไรมันมันคือไม้ตัวกะนะครับ อืมไม่ใช่อ่านว่าเปกะนะ <laughs> ไม่ใช่แล้วก็อ่าเนี่ยมันจะอ่านมันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะตัว ไม่เก๋ตัวละนะครับมาอัน อ่าไม้ซัดนะครับไม้ซัดแทนตัวกะก็ใส่ตัวกอไก่เข้าไป อ่าตัวกะอ่าตัวกะก็สระอะเห็นไหมอ่าก็ได้เลยไหม ได้เลยนะครับอ่า ได้เลยไหมอ่า อ่า ไม่ใช่อ่านว่าเปกะ เหลกะไม่ใช่นะครับ <laughs> มันต้องเป็นคนที่เปิ้นเนียนหูภาษาล้านนามาอ่านนะครับอ่า อันนี้ไอ้ตัวที่สองนี่ปริวัติแล้วนะครับเออเออเออโทษทีไม่ใช่ปริวัติอ่าบูรณะกำศัพท์แล้วนะครับคือมันเป็น เอาไม้สั้นเนี่ยมาเป็นตัวกะเห็นไหมอ่าอ่าบูรณะกำศัพท์เมื่อบนแล้วนะก็จะเป็นอย่างอี้นะครับมัน เหตุผลที่มันเขียน อ่าแบบที่แบบตั๋วตี้สองกับตั๋วตี้นึ่งมันบ่เหมือนกั๋น เพราะเหตุใดครับ เพราะว่าอัน อ่าภาษาปริวรรตแบบตี้สองเนี่ยมันมีประโยชน์ต๋อนตี้ว่าเฮาจะ อ่าถ้าภาษาล้านนาตังบนปู้นหายไป เฮาจะปริวรรตแบ็กกลับไปเป๋นจะใดหื้อมันใก้เคียงกับเก๊าเหง้าของเปิ้นตี้สุดนะ ก็ต้องเขียนอย่างอี้นะครับ หันก่อ เป๊กเหล็ก อันตั๋วหลังก็เป๊กเหล็ก หันก่อ อ่า อันทีนี้เฮามาอู้เถิงแบบตี้สามแล้วครับ อันแบบตี้สามมันเปิ้นบอกว่าฟังเสียงภาษาล้านนาตังบน เปิ้นว่าจะใดนะครับ เอาภาษาไทยเขียนไปจะนั้นนะครับ อ่าก็ ก็เฮาบ่ผ่อก็ได้นะ เฮาฟังเอานะครับ เป๊กเหล็กนะครับ อ่า เป๊กนะครับ อืม เป๊กนะครับ อ่า เป๊กนะครับ อ่า อ่า เป๊กนะครับ เอาภาษาไทยเขียนเลยนะครับ เป๊กนะครับ อืม อันนี้มันหยัง อันนี้มันเปกนะครับ อ่า ใส่ไม้ไต่คู้ลง อ่า มันก็เป็กเหมือนกั๋นนะ เป็กมันเสียงสั้นนะครับ อันแต่ไม้ไต่คู้ตั๋วนี้มันทำหน้าตี้เป๋นเสียง อ่า ทำหื้อมันเสียงสั้นลงนะครับ เป็ก เป็ก อ่า มันมันบ่เป๊กอะครับ เป๊กอะ เป๊กเนี่ยได้ก็ใส่ไม้จัตวาปู้นนะครับ ไม้จัตวา เป๊กเลยนะครับ <laughs> ถึงแม้ว่ามันจะบ่มีภาษาในภาษาไทยเนาะ ไอ้กำเนี่ย หันก่อ เป๊กเนี่ย อันนี้คือภาษาปริวรรตแล้วครับ ปริวรรตแบบตี้สาม สามารถดัดแปลงเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อันภาษาไทยนั้นมันบ่สามารถเขียนได้ครบกู้เสียงนะครับ ในภาษาล้านนาของเฮานะครับ เพราะฉะนั้นก็อันท่านจะต้องไปปริวรรตนะ ปริวรรตก็คือดัดแปลงเปลี่ยนแปลงนะครับ ในภาษาอัน อ่าภาษาไอ้ไอ้เวียดนามนะครับ เปิ้นได้ใจ๊ภาษาอาราบิกนะครับ มาเขียนนะในสมาของเปิ้นนะ ภาษาของเปิ้นนะ เปิ้นก็ใจ๊ขีด ใจ๊จุด ใจ๊หมวก ใจ๊อะหยังสะปะสะเปะละใส่เข้าไป <laughs> เอาจ๋นได้เสียงของเปิ้นนะครับ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าปริวรรตนะครับ เฮาก็เอาภาษาไทยนะครับมาเขียนนะครับ บ่ใจ้ อันนี้มันบ่ใจ้ภาษาล้านนานะครับ เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ ปริวรรตมันเป๋นภาษาล้านนานะครับ ก็หื้อมันได้ไปต๋ามเสียงภาษาล้านนานะครับ หันก่อ เหล็กนะครับ เหล็ก อืม อ่า อันนี้มัน อ่า หันก่อ เฮามาสะกดว่าเล็กนะครับ มันก็เหล็กนะครับ เหล็กนะ ก็ใส่เข้าไปมันก็เหล็กนะครับ อืม มันก็กะเสียงฮวดหน่อย มันเหล็ก มันเล็กนี่แหละ เสียงจัตวาใส่ไม้จัตวาว่าเล็ก เล็ก เป๊กเล็ก หันก่อ ได้ละ เป๊กเล็ก หันก่อ ก็ได้อย่างนี้นะครับ หันก่อ อันตั๋วตี้สองแล้ว อันตั๋วตี้สองก็เป๊กเล็กนะครับ อืม เป๊กเล็ก อ่า ก็ใส่ไม้จัตวาบ่เนี่ยก็ หันก่อ เป๊ก อ่า เป๊ก อันเล็กแล้วก็มา เล็ก เล็กก็ใส่ไม้จัตวาบ่เนี่ยก็ อ่า เล็ก อ่า ได้แล้วไหม เป๊กเล็ก เป๊กเล็ก หันก่อ <laughs> ได้แล้วไหม อ่า อันแบบตี้สองแล้วครับ อันตี้สองมันท่านจะต้องเป๋นคนตี้เฮียนฮู้ภาษาล้านนามาอ่านนะครับ อ่านว่าเป๋กเหล็กนะครับ อ่านตั๋วตี้สองก็อ่านว่าเป๋กเหล็กนะครับ หันก่อ ก็คนทั่วไปบ่สามารถเข้ามาอ่านได้นะครับ มันจะผิดเพี้ยนสำเนียงนะครับ อัน อันภาษาล้านนาของเฮาก็ อ่า ก็เขียนได้อยู่อย่างอี้นะครับ หันก่อ ต๋ามตี้ผมได้อธิบายไว้เบื้องต้นนะครับ ท่านจะใจ๊ไม้ ไม้เก๋นะครับ สะกดว่าเป๋กเหล็กเนี่ยนะ หรือใจ๊ไม้เก๋นะครับ สะกดว่าเป๋กเหล็ก ก็ต๋ามตี้ผมอธิบายไว้เบื้องต้นนะครับ ขอหื้อท่านไปศึกษานะครับ แล้วก็พิจารณากั๋นนะครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ